เฮ้ยใจเย็นไม่เติมไม่เติมอีกแล้วเหรอ ไปไกลๆไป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 โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมซายนะครับก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ patch ปริศนาบนเรือเอสคาโก้สองกันนั่นเองนะครับผมก็ patch นี้นะครับตามที่รู้กันเนาะว่า ได้ add ตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวครับอย่าง เจ เอส Cargo กันนั่นเองหรือว่า เจ หอย ฝรั่งเศสเนาะไม่น่าจะฝรั่งเศสใช่ไหมเท่าที่ไปอ่านมานะครับผมก็ ประมาณนั้นนะครับผมก็ patch นี้นะครับเป็น patch กลางเดือนเนาะเพราะฉะนั้นผมรู้แล้วแหละมันไม่มีอะไรมากนะครับโอเคแต่ว่าเริ่มมาอ่าน patch note กันก่อนเลยนะครับผมก็ แน่นอนนะพบกับคุกกี้เอสคาโก้นะครับเจหอยเนาะผมจะเรียกเจหอยแล้วกันนะครับคนนี้นะ ก็ทีมเจแกจะเป็นสวยสังหารนะครับอืมตามที่บอกเนาะนี่ ทำคือตอนแรกนึกว่าคุณนายนะแต่สรุปแม่งเป็นนักฆ่าเฉยนะครับอืมแม่งใช้ร่มยิงด้วยนะเออ อ่าแล้วก็ปลดล็อกกิจกรรมไตโต้นะครับอืมอันนี้ก็ธรรมดานะครับผมอีเวนต์ตามหลักเนาะ สุ่ม skin คุกกี้อ่าฮะ อ่าโอ้โอเคอ่ะ ปรับลดระดับความยากอ๋อลดระดับความยาก เอ็ม สอง นะทุกคนอันนี้คือเห็นหลายๆคนเขาบ่นกันใช่ไหมว่าด่านสองมันยากใช่ไหมเขาก็เลยปรับนะครับอืมอันนี้เข้าใจได้นะ อ่าแล้วก็อ๋อ buff สมบัติมันจูเอออันนี้สมบัติ combo สายไหมทุกคน อันนี้ combo สายไหมนะครับจำได้แล้วนะครับเท่ากับว่าสายไหมมันจะเก่งขึ้นนะเพราะว่าสมบัติ combo มันเก่ง แล้วมันเป็นสมบัติสาย speed ด้วยนะไอ้มันจูอ่ะแสดงว่าเราก็จะได้อันใหม่มาแทนแล้วนะครับผม เออมาไวให้สมบัติ speed อันนี้นะครับก็โอเคเรามาดู เจ เอส Cargo กันเลยดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวผมทำการปลดล็อกแป๊บหนึ่งนะครับผม จุ๊บ จุ๊บแบบนี้นะครับเจ๊หอยเห็นไหม เนี่ยสัตว์เลี้ยงมันเป็นหอยนะครับผมอืม โอเคก็ทำการอัด potion ไปเลยนะผมมีพอพอดีนะครับอืมก็ อะดู stat หน่อยสิ สามร้อยหกสามสิบสองหรอคุ้นๆนะ เออคุ้นๆแต่ว่าลืมว่าตัวไหนนะครับอืมอ่าเดี๋ยวไปอัพหอยทากน้องก่อนแล้วกันนะครับอืมอ่าโอเคน้องนะครับ น้องก็เป็นทำแต้มทั่วไปนะยี่สิบสามแสนอ่าอัพให้ตันแป๊บหนึ่ง โอเคก็ทำแต้มทั่วไปนะครับไม่ได้ให้ slow day หรืออะไรเนาะผมว่าเจ๊แกมีแววเป็นสองขวดเลือดนะครับเพราะว่า มันดูจะไม่ใช่ตัวละครระยะไกลเนาะอีกอย่างก็ไม่ได้มี slow day อะไรเหมือนนายาเนตเหมือนพีทขาวด้วยน่าจะเป็นสองขวดเลือดนะผมว่าอันนี้ แต่ก็ต้องไปรอดูอีกทีนะผมการันตีอะไรไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู candy กันดีกว่านะครับก็ อัพไปแคนดี้นะครับ สามารถใช้ความสามารถทุก สิบหก วิเป็นการหมุนล่มยิง อือหืออุ้ยเฮียได้พร legend ด้วย ว้าว อันนี้สาวบางคนอาจจะไม่ได้แปลกอะไร แต่สำหรับผมคือพร legend คุกกี้หายากมากนะครับ แล้วอันนี้มันดวงดีได้เนาะเออ อ่ะดีไปนะครับผมอืมปกตินี่คือจะเสียตั๋วเป็นแบบ ยี่สิบสามสิบเลยนะเออ แต่อันนี้คือดวงดีนะครับ ดันได้มาก่อนเนาะ อ่าโอเคเนาะเมื่อกี้สามสามสิบสามสองเนาะมันคล้ายตัวอะไรวะ คือมันติดติดอยู่ในหัวว่ามันคล้ายกับตัวสักตัวแต่แบบ ผมคิดไม่ออกว่ามันคล้ายกับตัวอะไรอันนี้ คือแบบลืมไปแล้วอ่ะ มันคล้ายกับอะไรวะสามสิบสามสองเหรอ อันนี้เทียบจังหวะนะอ่ะช่างมันแล้วกันนะครับผมอืมเดี๋ยวไปดู game mode กันก่อนดีกว่าเนาะก็ game mode นะครับสำหรับสนามแข่งนะ สนามแข่งไม่ได้มีการเปลี่ยนด่าน แต่ว่าผมอยากมาดูด่านสองนะครับ เดี๋ยว set up แป๊บ อ่ะก็ไหนๆนะครับ ก็ buff เอสไม่ใช่เอฟ buff สิเอสคาโก้มาแล้วก็ขอดู skill เจ๊กันเลยนะครับ ในขณะที่ดูด่านสองใหม่นะครับผม อ่าโอ้เอาให้กดจริงอย่างนี้เนาะอ่าเหมือนเป็นมัดเดือใช่ไหมอ่าเหมือนมัดเดือเนาะเหยียบแพทแล้วก็นั้นเนาะเอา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 อ๋อต้องกดเหรอ เอาเฮียต้องกดเอาขืนเลย <laughs> เอาใหม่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 ต้องกดนะทุกคน อืมก็ อืมอืมอ่าอ๋อต้องกินเนี่ยไงนี่ไงเออกูก็ลืมไปเนาะเนี่ยทุกคนเหยียบแพดแล้วก็กดเหยียบแพดแล้วก็กดนะครับผมพอเป็น phase สุดท้ายก็กระโดดยิงยิงเอานะครับ ต้องกดนะ อันนี้ต้องกดนะครับผมไม่ใช่ auto นะเออกูก็ลืมไงนึกว่าลุงสเต็กนะครับผม <laughs> คือลุงสเต็กอะเวลาฟันอะมันไม่ต้องกดใช่ไหมเออมันไม่ต้องกดตอนสุดท้ายอะเป็น phase สุดท้ายมันกดแค่ตอนแรกๆแต่ของเจ๊แกก็คือต้องกดทุกอันเลยนะครับ อืมอันนี้ติดลุงสเต็กนะ อันนี้ โอเคนะครับ แล้วก็แคนดี้เนาะแคนดี้นี่เฟี้ยวมากผมใครเห็นมาแล้วนะครับ อืมเนี่ยแคนดี้ก็แบบนี้เลยนะครับ อืมแม่สุดยอด <laughs> แคนดี้แบบแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะแบบแม่งคิดดูอ่ะแบบบินเหาะล่มแล้วก็ยิงปืนออกมาจากรูรูคาดล่มอ่ะผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบเหล็กที่เอาไว้คาดใบล่มอ่ะอืมมันประมาณนั้นอ่ะแม่งเฟี้ยวมากทุกคนตัวนี้คืออ่ะถ้าคุณสังเกตดีๆเจ๊แกจะเปลี่ยนไอไอเนี้ยเหล็กที่ล่มอ่ะมันจะกลายเปลี่ยนเป็นไอหัวปืนนะครับผมซึ่งแม่งเป็นกิมมิคที่เฟี้ยวมากนะครับผม ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ๊แกก็ผมยังไม่เห็นนะด่านเปลี่ยนส่วนไหนก็น่าจะยังเล่นไม่ถึงแหละเพราะว่าผมเล่นมาแค่แป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าเอาว่าเขาเปลี่ยนแล้วกันเนาะแล้วก็หอยทากอะไรอย่างนี้มันก็กระแทกอะไรทำอะไรของมันไปนะครับผมเป็นสมเป็นสัตว์เลี้ยงทั่วไปแหละไม่ใช่ slow day หรืออะไรเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้เฟี้ยวนะเออรอดูเลย ผมบอกนะ ถ้าเจ๊แกเก่งขึ้นมา ผมคงจะรู้สึกดีมากๆที่ได้รีวิวนะเพราะว่ากิมมิคตัวละครมันคือดีจริงๆนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเผื่ออาจจะมีปัญหาก็ได้นะตัวนี้เออต้องต้องรอดูนะอืมจุดนี้ ก็โหมดอื่นๆนะครับ ไปที่สำรวจมาก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมอืมอันนี้ก็เป็น chapter เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเนาะไอกิจกรรมอีเวนต์เนี่ย ผมไม่ค่อยชอบกิจกรรมอีเวนต์นี้เลยนะเอาตรงๆเพราะว่า มันได้ไอมันได้ไอเหลืองมันได้ไอดาวเหลืองน้อยอ่ะผมไม่ค่อยชอบนะคือปกติผมจะ ฟาร์มดาวเหลืองจากไอพวกอีเวนต์กิจกรรมเป็นหลักด้วยนะครับแต่พออันนี้มันได้น้อยไงมันไม่มีโหมด normal โหมด hard เหมือนอันอื่นนะ แน่นอนครับถ้า game mode ไม่มีอะไรเราก็มาสุ่มสมบัติกันเลยดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเรามาสุ่มมันจูกันเลยดีกว่านะครับผมอืมเดี๋ยวขอปรับ rate แป๊บ อ่ะสมบัติประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะเสียสักเท่าไหร่นะครับอืม <laughs> ก็สี่หมื่นแล้วนะครับสุ่มสมบัติไปเนาะก็ ยังได้แค่เก้าเศษอยู่เลยนะครับมันใช้สิบหกนะครับผมก็ โอเคนะครับในเมื่อไมเลทผมมีแสนเจ็ดเนาะก็แลกไปเลยนะครับอืมยังไงมันก็พออยู่แล้วเนาะเพราะว่า <laughs> คิดดูถ้าไม่แลกนี่เพชรเป็นแสนผมก็คงหายไปในอากาศนะครับอืมคือสมบัติที่แบบมันไม่ได้ buff rate ตามไอกิจกรรมอ่ะมันมันได้ยากมากนะครับอืมจุดนี้นะต้อง อาศัยไมเลทแลกหน่อยนะครับดีที่ผมเป็นพวกสะสมไมเลทซะด้วยสินะครับก็ โอเคนะครับอืมประมาณนั้นเนาะก็อ่ะเดี๋ยวมาอัพมันจูกันเลยดีกว่านะครับผมก็จัดการตีสลักไปเลยนะ เฮ้ยตาแรกจะได้ไหมโอเคนะครับได้อยู่แล้วเนาะโอเคไป อุ้ยเอามามาด้วยนะครับก็ รอบนี้นะครับกลางๆเนาะดวงค่อนข้างจะปกตินะครับก็เสียไปประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบไอเศษเนาะซึ่งมันก็ถือว่า ก็ก็เยอะแหละแต่ว่าก็กลางๆนะครับผมมันก็ทั่วไปอะนะอืมไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็นี่เนาะ combo กับน้องสายใหม่นะเพราะฉะนั้นสายใหม่จะเก่งขึ้นนะครับผมแต่ก็ยังปฏิเสธไม่ได้นะว่าในด่านอื่นๆมันก็ มีปัญหานั่นแหละนะครับผมแต่ก็มันจะมีสมบัติที่ช่วยมา buff เราขึ้นไงเออประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูแต้มได้เลยนะครับผมแล้วก็มาในส่วนของ skin นะครับอืม skin ก็ตอนแรกผมสัญญาไปใช่ไหมว่าจะมาแลกนะครับแต่สรุปก็คือผมไปแลกตัวอื่นๆไปหมดแล้วนะครับก็ เท่าที่จำได้ผมไปแลกไอ้น้องอมยิ้มนะครับ skin น้องอมยิ้มแล้วก็ไปแยกไปแยกเหี้ยอะไรเลย <laughs> ไปไปแลกเอ่อตัวอะไรมาไม่รู้นะครับแต่เป็น skin epic เนาะก็เท่ากับว่าผมไม่มีเหลือแล้วนะครับอืมขอโทษด้วยนะที่เผลอไปใช้เกินไว้หน่อยนะครับอืมพอดีแลกไอ้ skin อมยิ้มมันน่าจะใช้คุ้มไงก็เลยแลกไปนะครับผมโอเคก็ เดี๋ยวผมค่อยไปตัดสินอะไรทีหลังแล้วกันว่าควรแลกไหมนะครับอืมประมาณนั้นเนาะเพราะว่า เราก็สายฟรีด้วยไง โอเคนะครับ ก็เอ้าเผลอแคปรูป <laughs> โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า patch นี้ก็ ทั่วไปเลยนะ แต่ผมมองว่าคอนเทนต์มันน้อยไปหน่อยนะครับอืมมาแค่ เอาตรงๆไหมมาแค่เอสคาโก้ตัวเดียวเองนะครับ ตัว buff อะไรก็ไม่มีเนาะสมบัติก็แค่ buff มาให้สายไหมเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้น แผ่นนี้น่าจะเหงาน่าดูนะเออเดี๋ยวต้องไปคิดอีกว่าจะทำคลิปอะไรวะเอออันนี้ก็ ยากแล้วฮะเออไม่มันไม่ค่อยมีคอนเทนต์อ่ะประมาณนั้นนะครับผมก็ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่มาถึงจุดนี้มากๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กดไลค์กด sub ด้วยนะ